ห้าราศีดวงเด่นมีโชคลาภเตรียมตัวรับทรัพย์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทายดวงชะตาโชคลาภกันนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าผมดูแบบทั่วๆไปนะครับไม่ได้เจาะจงเจาะลึกไปที่ดวงชะตาของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูนะครับ ก็อันนี้เป็นเพียงคร่าวๆนะครับก็เป็นดวงโชคลาภของห้าราศีต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าห้าราศีต่อไปนี้เนี่ยราศีไหนที่จะมีโชคลาภรับทรัพย์นะครับ โดยเริ่มจากราศีที่หนึ่งนะครับราศีที่มีโชคลาภราศีแรกคือ ราศีสิงห์นะครับสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับหรือใครก็ตามแต่นะครับที่เกิดแล้วผูกลัคนาเวลาเกิดออกมาไปลงตรงราศีสิงห์นะครับอันนี้ดูได้ทั้งชาวราศีแล้วก็ลัคนาราศีนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ย ดาวในภพลาภะนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพลาภะนะครับปัจจุบันเนี่ยโคจรมาเป็นเกษตรนะครับอยู่ในภพ กระดุมพระนะครับก็คือลาภะเนี่ยโคจรมาที่กระดุมพระนะครับก็ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคมีโอกาสที่จะได้ดีเพราะคำพูดของตัวคุณเองมีโอกาสที่จะ รับทรัพย์นะครับการที่ดาวโคจรจากดาวพุธเนี่ยโคจรมาจากภพลาภะมาอยู่ที่ภพ กระดุมพระนะครับก็คือโชคลาภเนี่ยมาอยู่ในช่องของการเงินแล้วก็เป็นเกษตรด้วยเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสได้หยิบจับเงินทองทำอะไรเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับใครที่คิดจะลุ้นวันนี้นะครับก็ขอให้คุณเฮงๆรวยๆปังๆนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะ สำหรับราศีที่สองเนี่ยก็คือ ราศีกันนะครับคนที่เกิดราศีกันคือคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบหกกันยายนถึงวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ คนที่เกิดราศีกันเนี่ยดวงชะตาของคุณในตอนนี้ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับ ภพลาภะของคุณเนี่ยก็คือ ดาวจันทร์เนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณเนี่ยก็เป็นเกษตรนะครับเป็นเกษตรเนี่ยคืออุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภมีโชคลาภมีเงินทองนะครับแล้วภพกระดุมพระที่เป็นภพเงินทองเนี่ยก็เป็นเกษตรอีกนะครับลาภะเป็นเกษตรกระดุมพระเป็นเกษตรก็คือมีโอกาสมีโชคลาภมีเงินเข้ามามีโอกาสได้หยิบจับเงินทองนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีกันเนี่ยบอกเลยว่าดวงคุณเด่นมากๆนะครับแถมตัวคุณเองอ่ะดูแถมให้นิดนึงนะตัวคุณเองนะครับดาวพุธเนี่ยที่เป็นดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเป็นเกษตรนะครับตัวเราเป็นเกษตรการเงินเป็นเกษตรโชคลาภเป็น เกษตรนะครับเรียกได้ว่าชาวราศีกันเนี่ยในดวงไทยคุณโดดเด่นมากๆนะครับเรื่องการเงินเนี่ยโดดเด่นเหนือใครไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยถ้าใครคิดจะลุ้นโชคนะครับก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับหยิบจับเงินแสนเงินล้านกันไวๆนะครับ สำหรับราศีที่สามนะครับที่จะร่ำรวยนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีเกณฑ์นะครับใช้ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภก็คือราศีพิจิกนะครับคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับ หรือใครก็ตามที่ผูกดวงชะตาออกมาแล้วลัคนาไปอยู่ราศีพิจิก คนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ย ดาวพุธนะครับที่เป็นเจ้าเรือนด้านลาภะเนี่ยดาวพุธเจ้าเรือนลาภะเนี่ยโคจรเป็นเกษตรนะครับอยู่ในราศีกันก็ โชคลาภเนี่ยเป็นเกษตรก็คือมีโชคลาภเยอะมีโชคลาภมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่เกิด ราศีพิจิกเนี่ยก็มีโอกาสได้ลุ้นนะมีโอกาสที่จะ รับทรัพย์รับโชคกับเขาเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับแล้วก็มีเงินมากมายนะครับต่อมาครับราศีที่สี่นะครับก็คือราศีธนูนะครับราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบสามมกราคมราศีธนูเนี่ย ตอนนี้นะครับดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนลาภะเนี่ยโคจรเป็นเกษตรแล้วก็ดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยก็โคจรเป็น เกษตรนะครับแล้วก็ ดาวประจำตัวคุณเนี่ยดาวพฤหัสของคุณเนี่ยก็เดินไปที่ภพกระดุมพระนะครับหมายถึงคุณก็ไปหาเงินหาทองแสวงหาเงินทองโชคลาภอะไรประมาณนี้ นะครับ ราศีธนูเนี่ยเป็นอีกราศีหนึ่งที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภและการเงินนะครับมีโอกาสที่จะได้จับเงินจับทองก้อนใหญ่นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวใหญ่ก็คือคนที่เกิดราศีธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่นะครับมีโชคมีลาภแล้วแถมดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์จริงๆเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วนะครับดาวศุกร์เนี่ยหมายถึง การเงินความรักนะครับเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภมีโอกาสที่จะได้รับเงินเงินทองทองนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีธนู ถือว่าค่อนข้าง โดดเด่น นะครับต่อมาราศีสุดท้ายนะครับราศีที่ห้าคือคนที่เกิดราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนลาภะคุณเนี่ยโคจรอยู่ เป็นเกษตรนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนของตัวคุณนะครับก็คือดาวประจำตัวคุณนั่นแหละโคจรนะครับ อยู่ในภพลาภะนะครับตัวคุณก็แสวงหาโชคลาภ แล้วดาวโชคลาภเนี่ยก็บอกว่าโชคลาภเขาอยู่ตรงนี้นะก็คือคุณไปหาโชคลาภแล้วโชคลาภเนี่ยก็เป็นเกษตรมั่นคงนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีมีนก็มีโอกาสได้รับโชคลาภเช่นเดียวกัน นะครับฉะนั้นเนี่ยหากท่านใด ที่คิดจะแสวงหาโชคลาภในวันนี้เนี่ย ต่อให้เป็นราศีอื่นเนี่ยผมก็ขอให้คุณสมหวังนะครับก็ขออภัยนิดนึงนะครับคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยคือคนที่เกิดช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับขออภัยลืมหรือใครก็ตามที่ผูกดวงออกมาในลัคนาแล้วมาตกห้าราศีนี้นะครับสรุปสั้นๆนะครับห้าราศีที่จะมีโชคลาภเนี่ยก็คือ สิงห์กันพิจิกธนูมีนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับได้รับเงินแสนเงินล้านไปนะครับก็ใครคิดอะไรก็สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ